เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเลยที่ได้มามีโอกาสมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไฟป่านะคะในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะมี การบรรยายนะคะจะขอเรียนเชิญนะคะท่านผอ.อิศเรศ จิรรัตน์นะคะท่านได้มอบ อุปกรณ์นะคะเป็น เครื่องเป่านะคะไว้ให้กับทางชุมชนนะคะได้ได้ใช้ประโยชน์ต่อไปด้วยนะคะ
อ่าหนึ่งสองสาม
ครับก็โดยความห่วงใยจากกรมป่าไม้นะครับเนื่องจากสถานที่ พุทธสถานภูฟ้าภูผาฟ้าน่านนะครับก็เกิดไฟขึ้นมาบ่อยๆบางครั้ง นะครับพวกเราเองอาจจะมาช่วยไม่ทัน นะครับก็ด้วยความเข้มแข็งของ ญาติธรรมที่นี่นะครับก็ให้ช่วยตัวเองกันก่อนโดยทางทาง กรมป่าไม้ก็จะได้มอบเครื่องเป่านะครับซึ่งเครื่องตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็มี ผู้มี พระคุณนะครับได้มอบมาให้พวกเรามาใช้แต่ก็ก็เราก็พอเพียงแล้วก็แจกจ่ายไปนะครับแบ่งๆกันไปทำแบ่งๆกันช่วยกว่าจะมาถึงนะครับก็ขอให้ทางนี้ได้ได้ได้ช่วยกันก่อน นะครับก็ขอขอบพระคุณเดี๋ยวมอบให้เลย ครับก็ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับผมชื่อสเรศ ยรัตน์นะครับ ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่าย ปฏิบัติการป้องกัน ไฟป่านะครับของกรมป่าไม้ นะครับซึ่งดูแลชุดปฏิบัติการเดี่ยวไฟของเรา นะครับที่ มาดับไฟอยู่นะครับมาช่วยควบคุมไฟนะครับภาคเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมก็ได้รับข่าวทางจากจาก ในทางหัวหน้ารุ่งเขาแล้วนะครับว่าจะมาช่วยครั้งแรกผมก็ถามว่าจะเอาคนมาช่วยเลยไหมก็ทางนี้บอกว่าควบคุมอยู่แล้วนะครับควบคุมอยู่นะครับก็เลยไม่ได้มาช่วย นะครับและอย่างหนึ่งตอนนี้ ชุดปฏิบัติการของเราเนี่ยนะครับมาดับไฟป่าภาคเหนือ นะครับสามเดือนแล้วครับตั้งแต่มกรามกรากุมภามีนาเมษาเดือนที่สี่แล้ว นะครับเราเริ่มดับไฟกันมาช่วยพี่น้องนะครับในการควบคุมไฟ นะครับ เก้าจังหวัดภาคเหนือนะครับตอนนี้ชุดเราอยู่ที่ กัลยา นะครับกัญญาวัฒนาหนึ่งชุดนะครับอยู่ที่แม่แจ่มหนึ่งชุดอยู่ที่เชียงรายอยู่ที่ตากอยู่ที่น่านอยู่ที่พะเยานะครับเราดับไฟกันทุกวันไม่มีเกือบจะไม่มีวันหยุดเลย นะครับเพราะฉะนั้นทางนี้ก็ด้วยความห่วงใยทางนี้นะฮะว่า จะทำยังไงดีทีแรกว่าจะเอาชุดมาประจำอยู่ที่นี่เลย แต่คุณหมอบอกว่าก็คงจะ ไฟเกิดน้อยแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องเชื้อเพลิง นะครับที่มันเกิดขึ้นมาเยอะแยะอย่างเงี้ยผมมาเห็นสภาพแล้วผมก็ ไม่ค่อยสบายใจว่าเอ๊ะพวกเราจะดับกันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็น ป่าเบญจพรรณก้ำกึ่งกับป่าดิบเขานะครับซึ่ง มีเชื้อเพลิงมากมายนะครับโดยเฉพาะพวกเถาวัลย์ที่แห้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ป่าที่มันมีความสูงชันด้วยพูดง่ายๆเราไม่มีที่ยืนเลยนะครับคุณหมอที่จะดับไฟอ่ะนะครับมันอันตรายตรงนี้ไงฮะ แล้วไฟเนี่ยเป็นไฟรุนแรงด้วยเป็นไฟที่ขึ้นถึงเดินยอดเพราะขึ้นตามเถาวัลย์ นะครับ แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เป็นลักษณะคล้ายป่าเต็งรังยังต้องใช้เครื่องเป่าอยู่นะครับอันนี้ก็ก็ก็ฝากไว้นะครับก็ด้วยความเป็นห่วงถ้าเกิดว่าเราอยากขึ้นไปดับไฟคนเดียวนะครับไม่มีวันแมนโชว์ในเรื่องเราไม่ใช่คนสู้ไฟครับขอให้นึกว่าเราเป็นคนคุมไฟนะครับเราไม่ใช่เข้าไปดับแบบนักผจญเพลิงที่เข้าไปหาไฟ เข้าไปดับไฟโดยตรงไม่เอาครับอย่างนั้นอันตรายนะครับเราคุมไฟเราถอยออกมาแล้วทำแนวนะครับถอยมาแล้วทำแนวนะครับไฟเนี่ยเมื่อไม่มีเชื้อเพลิงเขาก็จะดับเองนะครับนี่อันที่สำคัญที่สุดและอย่าไปดับคนเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขออย่าไปดับคนเดียวนะครับอันตรายที่เกิดขึ้นปีนี้เราสูญเสียไปห้าศพแล้ว นะครับกับเรื่องไฟป่านะครับเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะคนหนุ่มแน่นเนี่ยนะครับไม่อยากให้ที่จะเข้าไปคนเดียวนะครับเราไปเราอยากเข้าไปสู้กับไฟบางครั้งเราต้องยอมเสีย นะครับยอมเสียบางส่วนเพื่อรักษาบางส่วนหรือส่วนใหญ่เอาไว้นะครับอันนี้ก็คือบางคนเนี่ยไปจะพยายามจะดับให้ได้มุ่งหน้าเข้าไปดับให้ได้ไม่ได้ครับผมเองชุดปฏิบัติการพิเศษเจียวไฟสามร้อยยี่สิบห้าชีวิตเราบอกทุกคนเลยว่าเราไม่ใช่คนสู้ไฟแต่เราคนคุมไฟ คือเราคุมไม่ให้เขาขยายแนวออกไป นะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผมฝาก นะครับไว้ด้วยว่าอย่าไปคนเดียวอย่าไปดับคนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องไปกันหลายๆคน นะครับอันตรายที่จะเกิดนะครับ พ่อหลวงที่บ้านแฝกใหม่ นะครับขนาดไปหลายคนแต่ด้วยลักษณะใบไม้แล้วก็ความเอียงของพื้นที่ไปเหยียบใบไม้แล้วลื่นแล้วถลายลงไป ไปสู่ก้น ก้นห้วยซึ่งมันมีไฟอยู่นะครับชั่วเวลาประมาณไม่เกินเจ็ดนาที นะครับแต่ก็ด้วยความที่ไฟมันรุนแรง ไหม้เนื้อไหม้ตัวไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับบางคนเนี่ยนะครับ มี ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ สามีไปดับไฟกับทีมนะครับไปดับไฟกับ ชาวบ้านร่วมแล้วก็ตัวเองก็ก็ตามไป ตามไปห่างเขานะครับแต่ว่าไปปั๊บเนี่ยไฟมานะครับโดยสภาพที่ดูไม่ได้เลยนะครับคือไฟล้อม นะครับเพราะอยู่คนเดียวไงครับนะครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดจากการไปคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคนเดียวนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปดับโดยตรง นะครับพวกผมเวลาไปทำงานเนี่ยนะครับลูกน้องทุกคนเนี่ย จะเห็นว่าชุดเหยี่ยวไฟบุกขึ้นไปทำงานเขาไปทำเนี่ยเขาต้องรู้แล้วนะครับว่า พวกนี้เขาจะมีการฝึกนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน ดำรงชีพอยู่ในป่าให้ได้อย่างน้อยสามวันเจ็ดวันนะครับฝึกดูทิศทางลมนะครับโทรศัพท์เราเครื่องนึงเนี่ยเรามีหมดครับทั้งเข็มทิศเรามีทั้ง จี พี เอส Tracker ติดตัวเรามีอุปกรณ์ทั้งแอป Windy อะไรต่างๆซึ่งจะดูทิศทางลม นะครับว่าทิศทางลมไปทางไหนนะครับตรงไหนคือที่ปลอดภัยเหยี่ยวทุกนายขึ้นไปทำงานจะต้องมองหาจุดแนวดำหรือมองหาพื้นที่ปลอดภัยถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเราก็ได้กลับไปอยู่ตรงนั้นได้ในที่ปลอดภัยแต่เราบางครั้งเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่ที่ไม่มีเชื้อเพลิงหรือที่ที่เชื้อเพลิงไหม้ไปหมดแล้วหรือที่เรียกว่าแนวดำครับผมนะครับอันนี้ขอฝากทุกคนไว้ไม่ใช่เราขึ้นไปดับแต่เราไม่ได้มองดูความปลอดภัยเลยนะครับ ลมทิศทางลมเนี่ยกับภูเขาสูงชันอย่างเนี้ยสำคัญที่สุดครับ นะครับ ถ้าท่านเคยอยู่ทางทะเลจะเห็นลักษณะของคลื่นกระทบฝั่งยังไงอย่างนั้นคือไฟที่เข้ามากระทบกับ ความสูงความชันของหน้าผานะครับเวลาลมมันพัดมาเนี่ยนะครับแรงลมเนี่ยพาไฟขึ้นมาด้วยวูบเดียวนะครับผมเองกับท่านผู้ว่าจังหวัดลำปางเนี่ยก็เกือบไปเหมือนกันนะฮะขึ้นไปดูแนวไฟ แล้วก็ลมพัดมาในช่องแคบๆขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะไม่มีพื้นที่จะอยู่นะครับสิ่งแรกที่ทำให้เราตกใจก่อนก็คือควันไฟ นะครับฝุ่นควันที่มาเนี่ยพอเราตกใจปั๊บเนี่ยเราสูดอากาศหายใจเข้าไปเยอะ เต็มปอดนี่คืออันตรายเราก็ภาวะพะวงแล้วเริ่มแล้วและทำให้เราสลบได้ นะครับทำให้เราหนีไม่ได้ นะครับเพราะว่ากลุ่มควันเนี่ยมันจะมาก่อนไฟเสมอทำให้เรามองอะไรไม่เห็นแสบตาไปหมดนะครับแม้แต่จะก้มต่ำเท่าไหร่ นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับผมขอให้ว่า เราไม่ต้องไปดับทางตรงหรอกครับบางครั้งพวกผมยังอาจจะใช้ระบบ back burn หรือการจุดเข้าไปหานะครับเราจำเป็นต้องเสียบางส่วนแต่เพื่อรักษาส่วนใหญ่ไว้นะครับหรือระบบใช้ back burn คือจุดทำแนวไว้เราควบคุมได้แค่ไหนสิบเมตรเราก็จุดสิบเมตรเพื่อทำลายเชื้อเพลิงนะฮะ เราคุมอยู่ได้สิบเมตรเราจุดสิบเมตรขยับไปต่อต่อไป พอไฟมาปั๊บมันไม่มีเชื้อเพลิงแล้วเชื้อเพลิงมันไหม้หมดแล้วเราเราจุดแล้วเราดับได้แต่ไม่ใช่เราจุดตลอดไปเดี๋ยวเราคุมไม่ได้นะครับอันนี้ก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับมันจะมีเทคนิคเดี๋ยวน้องเขาจะสอน ในการจุดลักษณะนี้นะฮะจุดไปในที่เราคุมได้จุดแล้วให้มันขึ้นไปสัก สองสาม เมตรแล้วเราก็ดับ จุดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเพราะมันจะไม่มีเชื้อเพลิงแล้วครับคุณหมอ นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจมาแต่ปั๊บมันไม่มีเชื้อเพลิงมันจะไปไหนไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้คือเป็นการทำแนวแบบ back burn คือ ใช้ไฟชนไฟนะครับแต่ก็คือเป็นการใช้ครั้งสุดท้ายที่ว่า ในลักษณะว่าเราเอาไม่อยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นหญ้าแพ็คหรือหญ้าที่มันขึ้นนะครับพวกนี้มันไหม้เร็วมากนะครับพวกผมอยู่ผมเองเนี่ยสิบสองปีอยู่กับไฟมานะครับทั้งทำเองแล้วก็คุมลูกน้องทำเจอทั้ง ไฟป่าพลุ นะครับไฟป่าดิบชื้นนะครับไฟ ป่าสักนะครับไฟป่าเต็งรังเนี่ยไฟป่าเต็งรังเนี่ยผมสามคนนะฮะผมถือกล้องไลฟ์สด ลูกน้องดับยี่สิบแปดนาทียี่สิบไร่ดับเสร็จฮะนี่คือไฟป่า ป่าเต็งรังหรือป่าสักเพราะอะไรครับเพราะว่ามันแค่ใบไม้ มันลามเลียใบไม้ไปเมื่อเราแยก นะฮะแยกใบไม้ออกโดยใช้เครื่องเป่าสองตัวนะครับแยกออก มาถึงปั๊บมันไม่มีเชื้อเพลิงมันก็ไม่ไปแล้วนะครับอันนี้คือที่ดับง่ายที่สุดก็คือป่าเต็งรังหรือป่าสัก นะครับ แต่สิ่งสำคัญตอนนี้นะครับเรื่องไฟป่าเนี่ยนะครับ เมื่อเรามีเครื่องตรวจ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็ปัญหาที่จะทำให้เกิด ผลกระทบต่อประชาชนมากที่สุดก็คืออันนี้แหละครับ นะครับคือการ ไฟที่เกิดไฟที่ไหม้ป่าทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า ทำไมบางครั้งเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านเองเขายังเขายังพูดกับพวกเราเลยว่า ไม่เป็นไรหรอกมันก็ไหม้ทุกปี มันเป็นวิถี แต่ก่อนมันไม่มีเครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า ครับคุณหมอถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้พอเรามีเครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทำให้เรารู้สภาพของฝุ่นควัน นะครับแล้วยิ่งภาคเหนือในลักษณะอย่างเงี้ยครับที่นี่เองก็เป็นแอ่งกระทะ ถ้าเกิดฝุ่นควันขึ้นมาแล้วอากาศปิดหรือความกดอากาศลงมาไม่ไปไหนหรอกครับ ทั้งวันแล้วครับ ไอ้ฝุ่นควันเนี่ยมันจะหมกอยู่ <laughs> อยู่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นทำให้สุขภาพมันทางเดินหายใจหรืออะไรเนี่ย นะครับโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งดอยสุเทพสองดอยพระบาทสามดอยจระเข้นะครับดอยพระบาทที่อำเภอเมือง อ่าที่ลำปางดอยจระเข้ที่เชียงรายถามว่าทำไมสองดอยนี้พวกผมต้องดูแล เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดไฟที่ดอยพระบาทนะฮะซึ่งผ่านชุมชนใหญ่หรือชุมชนเมืองนะครับคือ อำเภอเมืองลำปางดอยจระเข้ก็เช่นกันครับอำเภอเมืองไปถึงอำเภอแม่จันนะครับถ้าเกิดไฟตรงนี้เกิดฝุ่นควันตรงนี้ชุมนุมชุมชนใหญ่นะครับชุมชนเมืองระบบเศรษฐกิจหนึ่ง เครื่องดีเลย์สักสองชั่วโมงหรือลงไม่ได้เนี่ยนะครับระบบเศรษฐกิจล้มเป็นโดมิโนหมดเลย ทัวร์ สมมติทัวร์กลุ่ม A มาพักโรงแรม B ในวันที่หนึ่ง วันที่สองก็กลุ่ม B ใช่ไหมฮะมาพักถ้าเกิดวันที่หนึ่งเครื่องลงไม่ได้เขาเปลี่ยนวันเนี่ยเขาจะมาพักวันที่สองไม่ได้เพราะวันที่สองก็มีทัวร์อื่นที่จะเข้าอยู่อันเนี้ยมันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยง่ายๆฮะบางทีชาวบ้านเกษตรกรเองเขาบอกเขาไม่ ไม่สนเผาอย่างเดียว นะครับเป็นวิธีการที่ทำลายวัชพืชเพื่อเตรียมปลูกเพื่อเตรียมการเตรียมการเกษตร รุ่นใหม่ได้เร็วที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุด ก็คือเผา แต่เขาไม่คิดหรอกครับว่าผลที่มันตามมานะครับที่มันเกิดย้อนกลับมาหาตัวเขาเองนี่แหละ นะครับมันจะมาถึงอย่างเช่นเขาก็ทำเกษตรเขาก็ขายไม่ได้ เมื่อไม่มีใครมาเที่ยวแต่ก่อนฮะย้อนหลังไม่ไม่เรื่องโควิดนี่นะฮะ เขาก็มีวนกันไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะมาถึงเกษตรกรก็ขายได้ขายฟักขายอะไรไปเงี้ยมีคนมาเที่ยวแต่เขาก็ไม่มองจุดนั้น นะครับอย่างเช่นผมไปแถวกัลยา ดิวัฒนาเนี่ยนะครับ เขาเองก็บอกว่าก็เหมือนที่ผมให้ดูภาพเมื่อกี้นะฮะ ก็ด้วยข้อจำกัดหรือรายละเอียดบอกผมเนี่ย วิถีชีวิตผมเป็นอย่างนี้ นะครับเราชนเผ่าเราอยู่อย่างนี้เราต้องทำไร่หมุนเวียน ผมว่าผมก็ถามกี่ปีถึงจะเวียนมาครั้งไม่เกินหกปี แต่ไม้ที่ให้ดูต้นใหญ่ที่ท่านโค่นลงมานะครับมันเป็นยี่สิบหรือร้อยปีแล้ว นะครับผมบอกว่าคงจะโทษนะครับหมุนเวียนมาจากชาติที่แล้ว <laughs> ก็คือก็คือเขาบอกว่า เขาต้องทำกิน นะครับป่าไม้มาว่าเขาไม่ได้ เพราะเป็นวิถีชีวิตป่าไม้มีเงินเดือนเขาไม่มีเงินเดือนแต่ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ ก็ใช้วิธีอื่นไม่ได้เหรอนะฮะ ผมก็ถามว่า เปลี่ยนวิถีชีวิตได้ไหมนะครับเขาบอกไม่ได้ ผมบอกแต่ก่อนเนี่ยผมก็สมัยผมก็อายุห้าสิบนะฮะ ผมก็ถามผมก็เห็นแต่ก่อนชนเผ่าเขาเดินตามดอย เดี๋ยวนี้เขามีโฟร์วีลหมดแล้วอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นการเปลี่ยนวิถีหรือเปล่าเขาก็ไม่พูดเรื่องนี้ นะฮะ เขาเอาชนะกับเผาเขาบอกเป็นการลงทุน ที่รวดเร็วและประหยัดที่สุด นะครับแต่ผลที่ตามมา ผมก็เลยบอกไปว่าผมก็เอาแบบรวดเร็วไปอย่างคือ ผมก็ต้องยึดพื้นที่คืน นะครับแล้วปล่อยพื้นที่ให้ฟื้นตัวเอง นะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้เจ็ดปีเนี่ย นะครับพื้นที่ที่โดนเผาไปเนี่ยจะฟื้นตัวเองขึ้นมาได้แต่อย่าให้มนุษย์เข้าไปยุ่งนะครับ เมื่อไหร่มนุษย์เข้าไปยุ่งเขาเรียบร้อยเองนะฮะอันนี้คือเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะทางภาคเหนือ นะครับภาคใต้ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันครับ ถ้าใครอยู่ทางใต้จะรู้จักป่าพรุ นะครับป่าพรุเนี่ย ถ้าเกิดไฟขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะดับได้เลยเพราะมันกินเข้าไปใต้ดินฮะ นะครับแล้ว เราจะมาใช้เครื่องเป่าแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะระดับพิษหรือว่าการทับถมของใบอ่ะ บางที่ปีที่แล้วนะครับผมไปดับไฟอยู่ที่ที่นครสองเดือนฮะ ใช้ดาวเทียมที่เขาสำรวจทรัพยากรยิงลงมาดูนะครับเขาบอกตรงที่ไหม้อยู่เนี่ย ความหนาของของของการทับถมของใบไม้อะ หกเมตร สามสี่ร้อยไร่ นะครับแสดงว่าที่เรายืนเนี่ยคือยืนทับยืนอยู่บนใบไม้ เมื่อไหร่ที่ทางเหนือเนี่ยโดนไฟไหม้ต้นไม้ไม่ส่งผลกระทบยกเว้นต้นสวนยางพารานะครับถ้าเป็นต้นไม้อย่างอื่นเนี่ยมันไม่มีค่อยมีผลกระทบหรอกเพียงแค่หยุดยั้งหรือว่าบางทีก็ ก็ช่วยเจริญเติบโตได้ดีกว่าอีกนะครับแต่ถ้าเป็นสวนยางเนี่ยถ้าโดนไฟเรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นทางใต้เนี่ย นะครับเมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ย อ่ามันเป็นลักษณะของการทับถมถ้าเมื่อไหร่ที่มันกินลงไปข้างล่างมันก็ไปกินราก ต้นเสม็ดรากต้นไม้ล้ม อันนี้คือเสียหายเลยนะครับ แล้วก็เราใช้น้ำดับได้อย่างเดียวคือเหมือนกับเราเผาถ่านนะฮะเห็นไหมฮะข้างข้างล่างมันมันคลุกรุ่นอยู่ ต้องใช้น้ำดับ เพราะว่า มันจะกินไอ้ใบไม้อยู่ข้างล่างอะครับลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ก็คือเข้าดับก็ลำบากและเราไม่ต้องพูดเรื่องน้ำนะฮะเพราะตรงนั้นเวลานั้นที่เกิดไฟเพราะน้ำมันแห้ง เราจะเอาน้ำที่ไหนปีที่แล้วเรามีอุปกรณ์เรามีท่อพญานาคซิ่งก็เห็นใช่ไหมฮะผมโทรตามไปไปช่วย ไม่มีน้ำให้ให้ให้ดูดนะครับมีเฮลิคอปเตอร์นะครับไอ้ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด บรรทุกน้ำได้ทีละ สามพันห้าร้อย ลิตร สี่ลำฮะเอาไป แต่เขาให้ตักได้เป็นบางส่วน เพราะเราต้องเหลือน้ำต้นทุนเอาไว้ให้กับชาวบ้านมาทำประปาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็ไม่มีจะดับนี่คือสิ่งสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นชุดเหยี่ยวไฟของเราเนี่ยทั้งปีแล้วครับหมอ นะฮะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเรามาฝึกเจ้าหน้าที่ทั้งใหม่และเก่า นะครับมกราก็เริ่มมาดับไฟแล้วมกรากุมภามีนาเมษา เดี๋ยวพฤษภาก็ลงทางใต้แล้วครับหรือเผลอๆต้องไปช่วยดับต้องไปช่วย น้ำท่วมที่เพชรบุรีเพราะเพชรบุรีท่วมทิ้งเป็นเดือนอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ลงไปช่วยทางใต้ถึงจะจบปีพอดีเพราะฉะนั้นชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟเนี่ยแต่ก่อนเราใช้ชื่อว่า ชุดปฏิบัติการพิเศษอะไรดับไฟป่าใช่ไหมเดี๋ยวนี้เอาไฟป่าออกแล้วครับเพราะต้องช่วยหลายหน้าที่นะครับเพราะงั้นฝากไว้สิ่งที่ผมเอามามอบให้ก็คือพี่น้องนะครับหรือว่า ผู้ที่เขามีจิตศรัทธาเขามาเราก็มาส่งต่อให้ช่วยกันดูแลไม่ใช่ของผมและไม่ใช่ของกรมป่าไม้หรอกครับถ้าเรามีอุปกรณ์อะไรที่จำเป็นนะครับถ้าเรามีเหลือพอเราก็มาแบ่งปันกันมาช่วยดูแลทรัพยากรด้วยกัน นะครับผมก็ขอโอกาสนี้ก็ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน นะครับขอสวัสดีนะครับผม
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านผอ.อิศเรศจิรรัตน์นะคะที่ท่านก็ได้ให้เกียรติมาให้ความรู้กับกับทางชุมชนในวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะหลายๆท่านทานข้าวเสร็จแล้วเนาะ ลมก็เย็นสบายมากเลยนะคะ <laughs> ไม่ทราบว่าแบบเออ เอองั้นเดี๋ยวใช้ไมค์นี้แล้วกันเนาะ วันนี้นะคะเรามากันในเรื่องของไฟป่านะคะก่อนอื่นก็ ต้อง